Got some shit that ain't whack. I told that bitch to go away and then she start talking back. She sound like
君だよ君なんだよ教えてくれた暗闇も光るなら星空になる。
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะผมวันนี้ก็ มารีวิว Figure อีกเช่นเคยนะผมก็อันนี้จะเป็น Figure จากเรื่อง To Love Ru นะครับผมก็จะเป็น Nana Astar Deviluke นะครับผมก็จะเป็นน้องสุดสุดท้อง นะครับผมในตระกูล Deviluke นะ ถ้าพูดถึงก็จะมีสามคนมีลาล่าโมโมะนานะนะครับผมโอเคก็ อันนี้จะเป็น นานะนะครับผม โอเคมาเรามาแกะ ไอ ถุงกระดาษนี่ก่อนนะ อันนี้แกะแกะเลยเราไม่ต้องเก็บเพราะว่ามัน ใช้ทำอะไรต่อไม่ได้แล้วสำหรับผมนะ โอเค โอ้ ก็ไฟสะท้อนเต็มที่เลยนะผม มาโอเคน่าจะดีขึ้นแล้วนะครับผม ก็อู้ นานะสวยเลยนะเนี่ย สวยใช้เล่นเลยนะครับผมโอเคมาเราดูรอบกล่องกันก่อนนะครับผม ก็จะเป็น Pop up parade นะครับผม ก็ด้านหน้าจะเขียนว่า Nana Astar Deviluke นะครับผมจาก To Love Ru ภาคสามนะครับผม โอเค ด้านข้างก็จะเขียนว่า Good Smile นะครับผม ด้านหลัง ด้านข้างก็เหมือนกันด้านล่างก็จะ มีแค่ คิว อาร์ code นี้นะผม โอเค มาเรามาแกะกันเลยดีกว่า โอเคเราจะดึงออกมาละปึ๊บ ยังไงต่อ ออกมาด้านนี้ ปึ๊บออกมาโอ เคก็ด้านในก็จะไม่มีอะไรนะผมเฮ้ยตรงนั้นมีรูป อ่าเหมือนหางของ พวกอ่าเขาเรียกว่าชาวเดวิลุกนะผมก็จะหางหางจะมีหางแบบนี้ทุกคนเลยนะผม โอเค นี่อู้นานะขนาดอยู่ในอันนี้ยังน่ารักทะลุมาเลยอ่ะ อืม จะได้อยู่นะมาเรามาแกะดูจริงๆเลยดีกว่า โอเค ได้แล้ว ออกมา มาเรามาดูฐานก่อนเลยนะครับผม <laughs> โอเคฐานก็จะเป็นสีชมพูอ่อนนะครับผม ก็จะคล้ายๆโมโมะเลยนะ ปึ๊บเดี๋ยวผมแกะนี่ก่อนนะ โอเค อืม ฐานออกมา ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม เป็นสีชมพูแบบโปร่งใสนะผม โอเค วางไว้ มา มาดูคนน้องสุดท้องดีกว่านะครับผม ถือห่อนี้มาให้ด้วยนะผม กลัวกันหางขาดนะผม หรือว่าหางหักนะ ปึ๊บ อุ๊ย อุ๊ย ทำไมมันโค้งน่ากลัวจังวะ มา โอ้โห ดูดูดู ไฟไม่เห็นอะ ผมขอขยับก่อนนะ นี่ อืม ตอนนี้ก็จะมันเป็นเงาหน่อยนะผม ก็ขออภัยด้วยนะผม จัดไฟ ตอนนี้จัดไฟไม่ค่อยได้นะผม โอเค อืม ชุดก็ ผมคิดว่าใช้ได้อยู่นะผม ตรงนี้ก็มันจะเป็นแบบ เอ่อ ยังไงอะ เขาทำให้มันเงานะผม ก็มันสะท้อนด้วยเนี่ย โอเค กล้องโฟกัสไหมเนี่ย นะครับผม โอเค ถ้าดูตรงนี้ไม่ชัดก็ เดี๋ยวผมจะ insert ให้ดูอีกรอบนะผม ก็ตรงหัวจะมีสีไฮไลท์ด้วยนะผม ก็จะเป็นสีชมพูนะครับผม ไฮไลท์ไปสีขาวตรงนี้นะ ถ้าเห็นตรงแสงนี่มันจะสะท้อนไม่ค่อยเห็นนะผมในกล้องอ่ะ แต่ผมดูตรงเนี้ยชัดเลยนะผม โอเค detail ดีใช้ได้เลยนะผม นะนะ <laughs> นะผม <laughs> น้องน้องน้องกระดานเรา โอเคก็นานะ มีเขี้ยวด้วยนะผม นานะจะมีเขี้ยวอยู่นะทุกคน ถ้าสังเกตอะ ในกล้องตอนนี้อาจจะไม่เห็นหรืออาจจะเห็นนะผม ก็จะเป็นสีขาวๆตรงนี้ โอเค มา เรามาประกอบใส่ฐานเลย เสียไปทางไหนเนี่ย ทางนี้เหรอ เดี๋ยว อ๋ออ๋อ ทางนี้สิ ถึงจะถูก นี่ โอเค เสร็จ เรียบร้อย นานะ นะผม นานะ อัสตา เดวิลุก นะผม แล้วแสงหน่อย โอเค ประมาณนี้กำลังสวย มาเดี๋ยวผม โอเค นี่นะผมก็จะเป็น detail ใกล้ๆเลยนะ ผมคิดว่าตัวนี้ก็สวยอยู่นะครับผม ให้ดูดู texture detail นะครับผม สวยนะ นะนะ ตัวนี้ไม่น่าบินนะผม เพราะว่าไม่มี ไม่ได้มีอะไรบึ้มๆแบบคือเรือนะครับ <laughs> ก็นะนะ นะครับผม อ่า โอเค ก็ตางเธอจะเป็นสีออกส้มๆเหลืองๆนะผม เห็นไหมเนี่ยตรงผมเนี่ยที่ผมพูดถึงคือมันจะเป็นการไล่สีด้วยนะผมก็สวยและรายละเอียดงานนี้ดีดีเลยนะผมนี่ อันนี้ก็จะเป็นเป็นเงานะผมก็ มันจะสะท้อนอันนี้ด้วยนะผมไอ้ตรง บางเธอนะผมไม่เรียกบาร์ไหมวะว่านี่มันชุดว่ายน้ำนี่หว่าไม่ใช่นี่หรือใช่ผมไม่รู้ <laughs> นะผม โอเคผมอันนี้ก็ผมคิดว่ามันอาจจะ texture และ detail อาจจะดีกว่าโมโมะนะผมเพราะโมโมะ ถ้าให้ดูดีๆแล้วอ่ะ มันจะดูชุ่ยหน่อยนะผมแต่ว่าสำหรับนานะนี่ผมคิดว่าใช้ได้อยู่นะนานะไม่ได้ชุ่ยเหมือนโมโมะนะผม โอเค เดี๋ยวหันหลังให้ดู ปึ๊บ อ่านี่ หืม <laughs> คนน้องสุดท้องนะผม ก็ถ้าเรียกว่าโลลินี่จะเรียกได้ไหมเนี่ย <laughs> คงไม่ได้นะผมไม่ได้ตัวน้อยขนาดนั้น โอเคก็นานะจะประมาณนี้นะผมโอเคก็ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมขอจบการ Review เพียงเพียงเท่านี้นะผมถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงนะผมก็ อันนี้ผมคิดว่าผมก็ไม่ได้ลงคลิปนานละก็จะลงคลิปนี่แหละนานะลง ช่องสักหน่อยนะผม ก็เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะอินเสิร์ตให้ดูอีกรอบนะผมก็รายละเอียดเต็มๆนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้า see you ปึ๊บผมลืมเลยต้องอัปเดตทุกสถานการณ์นะครับผม สำหรับเออนานะเออไม่ใช่เซต To love ru นะผมโอเคมาพอยืนตู้ผมยืนไงดีวะเนี่ย มันยืนได้โอเคเดี๋ยวผมผมลองจัดนะ อ่ะประมาณนี้ได้ป่ะ โอเคประมาณนี้น่าจะได้นะผมก็เซต To love ru ตอนนี้มาสามตัวแล้ว นะครับผม <laughs> โอเคก็จะมีมิคังโมโมะแล้วก็นานะนะครับผม ก็งาน Pop up parade นี่มันจะทำฐานแบบให้มันยืนต่อแบบนี้ได้นะครับผมก็แล้วแต่คนจะจัดเลยนะ แต่ตอนนี้ผม จัดแบบนี้หรือลองจัดแบบ โอโอเคติดฐานโอเคจัดแบบนี้ก็ได้นะผม ยืนเรียงสามเลยแบบนี้ นะก็สวยดีอีกแบบ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้จริงๆนะผมเมื่อกี้ลืมถ่าย อัปเดตเลย <laughs> โอเค